ทำสมาธิแล้วง่วงจังบางครั้งก็เผลอหลับไปแก้ยังไงดี จริงๆแล้วนะคะ ผลของการทำสมาธิเกิดมาจากเหตุหรือสภาวะปัจจัยก่อนทำสมาธินั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าก่อนที่เราจะมาทำสมาธิเรามีอาการง่วงอ่อนเพลียอ่อนล้าต่างๆ การมาทำสมาธิเนี่ยมันคือการทำให้จิตรวมถึงคลื่นสมองเราเข้าสู่ภาวะเบต้าเทตาซึ่งก็จะเบาลงเรื่อยๆ ไม่แปลกเลยค่ะที่เราจะหลับตอนที่เราทำสมาธิ และมีวิธีง่ายๆนะคะ ง่ายสุดก็คือการปรับร่างกายของเราค่ะ นั่นก็คือถ้าง่วงมากๆนะก็ลองทำอะไรที่เรารู้สึก refreshing ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลุกไปทานน้ำไปแปรงฟันหรือไปอาบน้ำเลยก็ได้ให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำสมาธิใหม่ แต่ถ้าใครอ่ะง่วงแบบไม่ไหวจริงๆละไปนอนค่ะ แนะนำให้ไปนอนแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยตื่นมาทำกันต่อนะคะ และถ้าใครอยากรู้นะคะ วิธีการปรับพลังงานก่อนทำสมาธิให้สงบได้ง่ายขึ้นและทำคลิปเอาไว้นะคะ สามารถไปย้อนดูได้นะ